พี่น้องมาขึ้นบ้านของหมอตุ๋ยหมอเชิดนะครับ หมอตุ๋ยหมอเชิด ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นพอดีนะครับ เราก็จะมาทำพิธีขึ้นบ้านหมอตุ๋ยนะครับทำพิธีขึ้นบ้านหมอตุ๋ยนะครับเฮียนหมอตุ๋ยเห็นบ่หลังใหญ่เด้อพี่น้อง หลังใหญ่มาก นี่
สำบายก็มูเป็นอันนั้นล่ะ
โอ้ยสวัสดีขนุนขยังเด้อ
ทั้งอย่างทั้งหนัก
นี่เห็นบ่นี่ เจ บี แล้วได้ขนุนพร้อมนะพี่น้อง นี่ เลิศ
ที่มาหยังนี่เพิ่นให้ถือ ก้านบักฮุง
โอ้นั่นเห็นบ่อ๋อมันจังหง
หยังก็ฮุงเฮือง
มันจังหงจังเฮือง อันนี้มันจะขนุนบ่
อืม
เออเลิศไม่จะเป็นพอดีหนุน
ทั้งขนุนทั้งหนัก
นี่ <laughs>
ให้ผู้ชายมาแบกเอาอันนั้นไม่คอยสิแบก
อันนี้คืออะไรคืองามบ่ประเทศนี้อันนี้คืองามบ่คือจังได
งามไม่ย่อ
อ๋อยอ
กระดันละทั้งอย่างทั้งหนักไม่คอยแบกไง
เออ นี่ นี่ เจ วี ของเรานะจ๊ะ ตอนนี้รอเวลาเหลือกันมงคลพี่น้องคือกำลังจะเริ่มต้นแล้ว อยู่บ้านบ้านหมอตุ๋ยกับบ้านหมอเชิดนะจ๊ะ นี่เฮียนหลังใหญ่แห้งพี่น้อง โอ้ยปุ่นนะโอ้ยสะออดเฮียนแล้วหลาย นี่ว่าคนเบปะ
ฮะ
เพื่อนสาว
เอา
เพื่อนสาวเพื่อนใจ
เบี้ยปาก
นี่กำลังจะเริ่มต้นแล้วพี่น้อง นั่นเลย
ไม่นั่นน่ะส่งนิดอ่ะเดี๋ยวไอ้ผู้เฒ่าไปไปบอกว่าให้เจ้ามาย่ออันนี้เจ้าบ่เสียแบบนี้
นั่นเห็นบ่อันนี้คือเจ๊ตุ๋ยนะครับ นี่อุ้ยพระเจ้าเพิ่นได้หาบเพิ่นหาบเพิ่นหาบเข่าอุ้ยนั่นเด้เห็นบ่ล่ะอุ้ยบรรยากาศดีแฮงพี่น้องกำลังฝนแต่กำลังสิตกแดดร่มร่มตกมีเทิงผ้าหวานผ้าข้าวด้วยนี่เห็นบ่พี่น้องนี่เลิศตอนนี้เราก็ทำพิธีกำลังย่างอ้อมเฮียนก่อนนะพี่น้องมันต้องเพิ่นต้องแห่อ้อมเฮียนซะก่อนเด้นี่เห็นบ่ครับ นี่มันก็ต้องแห่อ้อมบ้านก่อนนะจ๊ะเห็นบ่ครับ มีหมอนมีผ้าห่มที่นอนหม้อกับข้าวกับน้ำหุงเฮือง แล้วก็เอ่อขนุน นี่นี่ครับบรรยากาศบ้านมีฮอดชั้นสองพร้อมเด้อพี่น้องพุ่นน่ะอุ๊ยเป็นชั้นลอยบรรยากาศทุ่งนาดูเลย เก๋มาก อันนี้คือภายในเรือนพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปย่างไปลัดเพิ่นอยู่ทางพี้เด้อ เราจะเดินไปเราจะเดินไปทางพี่ไปละทางหน้า อุ้ยบ้านหลังใหญ่แห่งพี่น้อง พุ่นน่ะมีสระหอดหน้าบ้านพี่น้องเอ๋ย มีถึงสระหน้าบ้านนะจ๊ะ นี่มาทางนี้แล้วนี่ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องข้างล่างแล้วก็ จะมีข้างบนด้วย นี่เห็นไหมครับก็ยางอ้อมเฮียนมาแล้ว นี่คือรอบที่หนึ่ง นี่ รอบที่หนึ่งมาแล้วเด้อพี่น้องนี่ มาแล้วนี่คือหมอเฉิดนะครับเด้อเห็นบ่ เฮียนหลังใหญ่ยางอ้อม รอบเดียวก็คือจนเมื่อยนี่อุ้ย เจ๊ตุ๋ยสวยมากเลยนะวันนี้น่ะเห็นไหมล่ะ นี่
บ้านไม่ก็ต้องแห่
เอาเดี๋ยวถือหมอนที่บาทที่นี่เดี๋ยวถือประโฮมที่บ้าน นาน เฮ้ย เฮ็ดดีหลาย หัวแต่ได้รอบหนึ่งพี่น้องเฮียนแล้วหลังใหญ่ จนขาเสือ คุณแม่กับยาน้ำเขาเด้อพุ่นน่ะหูสิเป็นแข็งแรง นี่ บรรยากาศ ยามเย็น นี่อ้อมไปแล้วอ้อมไปแล้วรอบรอบอันนี้คือรอบสองเลยพี่น้องนี่คือรอบรอบที่สองแล้วนะจ๊ะ รอบที่สอง อุ้ยอุดมสมบูรณ์หลาย กับข้าวน้ำซ้ำปลาของใส่ของสอยเต็มไม้เต็มมือเดินไปแล้วรอบที่สอง นี่เดี๋ยวสิย่างเป็นน้ำเพลินรอบที่สองนี่พี่น้อง มันก็จะเดินไปรอบที่สองนะจ๊ะ นี่
ตึม คนละพื้นจังซี่ละ งางงาง
มันก็จะมีริมสระอยู่ตรงนี้ เป็นริมสระเห็นไหมเป็นสระรอบแบบรอบบ้านเลย
โอ้ยมาไกลเด้อเนาะ
อุดมสมบูรณ์
อืม
นี่อันนี้ก็จะมีแบบสั่นลอยด้วยพี่น้องเห็นบ่
มองชุ่มมองเย็นที่ด้านฮอดจ้า
อืมมีสั่นลอย เห็นบ่ มีชั้นลอยด้วย นี่
นางจนล่าแล้วสูงสูงหลานเนี่ยจนเมื่อยแล้ว
อันนี้คือบรรยากาศรอบบ้านนะคะ บรรยากาศขึ้นบ้านหมอตุ๋ย เฮียนหลังใหญ่เด้อพี่น้อง
ไปน้ำพอ
บ้านหลังใหญ่มากนะจ๊ะจะให้ดูรอบๆบ้านเด้อ นี่ เห็นบ่ นี่คือบรรยากาศรอบบ้านนะคะ เป็นเป็นชั้นสองแล้วก็จะมีชั้นล่างพี่น้องก็จะมีชั้นล่างแล้วก็ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอีกชั้นชั้นเป็นเหมือนตึกนะครับนี่เห็นบ่ ฮะ ย่างเลย อุ้ยจะไปเฮ็ดเก๋ นี่ หมอมี เอื้อยเราเป็นนั่นเอื้อยเราเป็นสำนักใบฮานอย นี่พี่น้อง ดูบรรยากาศบ้านแล้วก็จะมีทางขึ้นไปชั้นสองตรงนี้นะคะเห็นไหม นี่เห็นบ่ นี่แล้วก็สิย่างมารอบสามมาที่นี่นะ นี่มาแล้วรอบที่สาม นี่ อืม กะแมน ต้องใส่วอเว้ากันเอาเฮียหลังใหญ่ นี่รอบที่สามแล้ว เออ มาแล้วมาแล้วรอบที่สามเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งประเพณีการขึ้นบ้านใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เลิศ นี่เจ้าของเฮียนนะจ๊ะเจ๊ตุ๋ยคนสวย
คนคนไหน
มงคลเป็นตานายเลย
สุดยอดสุดยอด
กูยางน้ำหนา
ฮอดแล้วบ่แม่นบ่
พญายมีพญายทอง เฮ้ยบ่ครบหรอบ่
ไปโลดแล้วพาไปแล้วพาไป
อ่า อืม อืม เขาสิมาเบิ่งประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ นี่ เราจะมาดูประเพณีการขึ้นบ้านใหม่นะ นี่พี่น้อง
ฮอดแล้วบ่ แม่นบ่
นี่
กูน้ำหนาพญายมีแล้วกูไปหาพญายทอง เป็นมงคลเป็นทนายซื้อ
อืม
โอ้ยแม่
นี่คือบรรยากาศในบ้านโอ้ยเลือดแห้งพี่น้องดูสิเห็นไหมหลังใหญ่มากเป็นห้องโถงใหญ่มากเลยนะนี่เห็นไหม อุ้ยสวยก็คือการบักฮวง นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ นี่อุ้ยพี่ฮอดได้น้ำโคก นี่มาแล้วเห็นไหมครับ อืมเดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง เพิ่นสิมีคำเว้าขึ้นแบบว่าขึ้นบ้านใหม่เด้พี่น้องเพิ่นก็สิมีคำเว้า
หาเพิ่นเว้าแล้วดอก
แบบขึ้นบ้านใหม่ นี่มาแล้วมาแล้วเห็นไหม
จังนี้สิขออยู่แล้วแผ่นดินพ่อกับป้าแผ่นข้าพ่อเปื่อยแล้วพ่อเลยสิขอบวชขอแล้ว เปื่อยเลยได้ยัง ว่าไหนก็ว่าตัว เออพาลูกหลานมาตั้งแต่ปุ่นละ พ่อกุลา เอ่อมันก็ปูตะกี้ก็พ่อพ่อใหญ่พ่อกินมาได้แล้วได้ยินข่าวว่าเพิ่นประกาศไปว่า คนในบ้านหลังใหม่นี่ใครอยากได้
นี่คือประเพณี ผู้เฒ่าดั้งเดิมเพิ่นสิพาเฮ็ดเด้พี่น้อง
ทำมาว่าซั่นให้ขั้นเวลามื้อนี้ล่ะก็เลยได้ยินข่าวยินข่าวว่าพ่อใหญ่เหลียวสิให้เฮือนว่าซั่น
นี่
เออได้ได้มาหมดแล้ว ได้มา ได้มา
หาบมาเลยแล้วพ่อเอ้ย
สิเบิ่งอยู่บ่ โอ้ยมันสิดีใจไว้ถ้าหาผัวยังไงหลายอยู่เด้
เอาให้เพิ่นเบิ่งเอาไปให้เพิ่นเบิ่ง อืม
เออแม่ลูกป้องมองตัวก็ได้มา
จังอันนี้ อืม
เสนาอามาตย์ไฟคามาใส่ ได้มาเบิดนั่นละว่าเอามาตั้งแต่พญาอาฆาตละบ่มาเอาโควิดบ่มา เออบาดทาง พ่อใหญ่ว่าจังไดหั่น อนุญาตอยู่บ่ บ่อนุญาตก็สิขอได้มื้อนี้แม่นมื้อขันมันดีเลยเด้แม่น จังหวะนึกว่านี่ว่า
นี่คือบ่มาบ่
บ่ได้อยู่บ่
มาแม่ เอาไว้สิไป เตรียมให้อยู่มาบ่ทัน สองแก้วสองแก้ว มาแล้วขวดแม่ไม่เพิ่นเลย
นี่บรรยากาศ เราก็จะรอเตรียมขึ้นบ้านใหม่นะครับ
ไปแล้ว ว่าจังได๋ บ่ให้เขาตัวกันบ่ได้
เอาให้เพิ่นเลยเพิ่นสิอันนี้เองบ่ เลยเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น
บ่เป็นจ้างเรื่องแรกเปลี่ยนกันเรื่องนี้แรกต้องมาขันนี่ได้นี่ เออแรกก็เราว่าทั้งในปานนี้ภาษาตั้งที่ว่า
เออเห็นไหม ก็ได้ขึ้นบ้านแล้วบัดทีนี้ นั่น
เอาขึ้นไปก่อนเลย
แก้วตา
ให้ห่มผ้าก่อนเลยห่มทั้งสองเลย แอร์ก็บ่เปิดให้หรอกมัน
ใส่ตีใส่ยาย
จัง เหงื่อออก
หายน้ำเปลี่ยนยาดำจีน ย่ำมาถึงว่าเขาเงื่อนแถวไว้เด้อให้โชคให้เคยของให้ถึงมา ย่ำมาโฆษณาเขาของเพื่อนเดินทางให้เจ้าห้องเนี่ยเปิด นั่งในหลังมา เจ้าก็ปูปูหมูหนาบุญขาบุญคอ
ไม่ขี้ยังนะ
แม่ทั้งสองเป็นผู้เลี้ยงเจ้าก็อยู่เอง
ตาแล้วนะแม่
ยายนี่ไผของของกองเลี้ยงคอยเด้อ
เกียงของกลาง
วัดว่าเด็กหน่อยเรื่อง
ตอดร้าน
โอ้ยขออนุญาตคนละละก็ได้ก็ดี เหยียบคันนึง เหยียบคันนึงเงินมึงเรียนมาห้องไม่นอกคนว่า สาธุ เหยียบคันสองเงินแสนแล้วมาเข่า สาธุ เหยียบคันสามสามคันตั้งเต่าเลยมา หา เหยียบคันสี่หุงท่าสีท่าสาอะไรมาช่วย เหยียบคันห้าเจ็บป่วยไข้บ้านนี้บ่มี เหยียบคันหกเป็นเศรษฐีมีเงินโกด เหยียบคันเจ็ดไปจากโลกพัฒนา เหยียบคันแปดเป็นพญาหัวหน้าหมู่ เหยียบคันเก้า เงินเขาสู่มือละแสนสองแสน สาธุ ของกำแพง อุ้มมันอุ้มมัน เออเอา ลูกบอลเด้อ อย่าได้มี สาธุ
ครับยางแล้ว
นี่เราจะขึ้นไปชั้นสองแล้วนะครับ น้องก็จะตามไปชั้นสอง
ขึ้นก่อนตากล้อง
แต่ก็
โอ้สิบห้ายี่สิบสอง สามสี่ เสือยังได้บอกเลขเต็มเสือเลย
นี่เป็นบรรยากาศชั้นสองพี่น้องอุ้ยเป็นเฮียนใหม่เป็นสร้างด้วยไม้เบิดเลยนี่พี่น้อง นี่จะเป็นหิ้งพระเห็นบ่ครับ นี่ บรรยากาศเป็นเฮียนใหม่มี สร้างด้วยไม้จริงพุ่นน่ะเหลี่ยมมงมงอยู่พี่น้องเอ้ยลวดหลายลวดหลายลวดหลายเฮ็ดดีหลาย นี่
เอาพากันโอพนาจับมือนั่งมองเข้ากันเถอะถูกไว้อีกนะ สามดอก ว้าว
พัดลมอยู่ตารางจะบาท พี่แอร์บอก
ไม่ได้หลายหัวมากหอดที่อยากดูอยากนอนเลย ใจเลย
นอนเลยนอนเอานี่งาม
มา
กี่แต้มให้
ใส่เกียร์สะท้อนไหวพระสะท้อนได้ไหม
มันมันมันไฟอันไฟอันอันนี้
ไหนล่ะถูกมั้ยสามดอกเตี้ยวมา
ได้ว่าไฟแช็กปะ
ได้แล้ว
เอาไฟแต่มีอยู่แต่ว่าถูกถูกอยู่ข้างล่างบอก
ตารางตารางไหม
แต่ซ่องยืนถูกกันไหมจักบาทได้อยู่ห่าง มาหรอบอก
นี่พี่น้องของใส่และของสอย
ไง
นี่ บ้านบรรยากาศบ้านหลังใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นที่ หิ้งพระนะครับ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ เอาฤกษ์เอาชัยซะก่อนเด้อพี่น้อง เป็นสิริมงคลเอาฤกษ์เอาชัย นี่
อืม
อืมบรรยากาศสร้างด้วยไม้จริงทั้งหมดนะครับนี่เห็นบ่ ใช้เวลาสร้างกว่าสี่ปี มันแต่แล้ว อืม บ้านหลังใหญ่อลังการงานสร้าง
เอาไหว้พระไหว้พระเด้อเตรียมตัวไหว้พระ
เตรียมตัวไหว้พระ พนมมือพนมมือหลาน นั่งดีๆมัน คนนั่ง
แต่หมดท้ายเลย
อืมนอนนอนนอน
เอา ว่าหลุดเนาะเอาล่างหลังหมดเด้อวางกันหมดง่าย มาสัมโธภวา ตังมาตัง ปะโตภะวา ปฏิปโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะเอาละ ดีกับพวกเราเนี่ย โอ้ยไปเนาะ
โอ้ยอยากนอนหรอวะเดี๋ยวเมื่อยแล้ววะ
โอ้ยเมื่อยแล้ว
เออกับวันอยากนอนหรอ
เอาแม่เว้ยคนนี้เป็นแย่ง
แน่
มาถามเลย แย่งว่าไหนผมผ่า
แจ้งบอลไหนแจ้งบอลไหนไม่นอน
ไอ้ผม
โอ้ย
ผมผ่า
โอ้ย
ปูกันปูกัน กี่เจ็บแล้ว
ปูกันปูกัน
เออเดี๋ยวหมอนบอก ย่ามนี่มันย่ามหนาวเด้ สามผืน
โอ้นี่หวน
อ๋อ
มานอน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 
เออเดี๋ยวหมอนได้แล้วหมอนได้แล้ว
มานอนบอกโอ้ กี่ด้านแก
โอ้
ผมดีดีเด้อไก่บ่ขันไงผมบ่ดี เย็นดีสั่นท่านนี้ยัง
เหงื่อแตก
ได้ได้ ได้กันละ เฮ้ย
กินพ่อ เอาสองผืนเด้อผืนเดียวไก่บ่ขันเด้อ
อืม นี่บ่ ก็แม่นล่ะเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เอา
คนข้างไหนมา เออ ไปลูก
โอ้ยข้าจะบอกกันไก่บ้านไม่ก็ดอกไก่ยังสิขันไงของคุณ
เย็นดี
มันนำจากไก่เนี่ย
โอ้ไงเอ้ยบอกแกล้งบ่นอกบ้าน พ่อลูกพ่อตื่นเหรอ
แต่สองสมองจะขันกับใคร
เออเออเออเรียนคงเหมือนพ่อนี่
โอ้
ดีบ่
เอาน้ำเพื่อนาด้านนี่เอาน้ำไปเพื่อนาด้าน
น้ำมาน้ำมากูเพียงน้ำข้างหลัง
บอลนั่นน่ะเอาตักตักตักข้างนั้นเด้ตักข้างนั้นแก้ว
ตักที่แองจอด
ตักข้างนั้นเออ
ติด เอาจานไปให้ตาแล้วจานจานร่อง
เออ
เอาล่างนาล่างตาลูกเป็นไงขันได้ คิวเขาบ่
ของดีโอ้ยบอกใช่ไหม
ได้อยู่
สองสาม
บ้านเลขที่ได้แล้วเด้อหนึ่งสามสอง
ออกแล้ว สัญญาณ
เนื้อ
สัญญาณออกแล้ว
ว่า เมื่อสิบองอีกนะบ้านเลขที่หนึ่งสามสอง
ที่ออกมานั่น
การกับหมูได้
ไม่ไม่เกี่ยวอีกรอบนึงอยู่
สามสองลางต้องตกเลย
ยอดบางพันนี่ไหมยอดเลย
เป็นไงเนาะนอนนอนขึ้นนี่เป็นไงเนาะ
แต่มันมีตู่นะเป็นบอตู่มาใส่
แล้วบอกใช่ไหม
ยังบอกใช่ไหมมีสีดัง
มากันมาเมียอยู่ในเมืองเขา อันเป็นสี่สี่ว่าจังไหน
ว่าขอเสียงยังไงแน่เว้ย
แม่งหลานแม่งเลยเหรอ
ตื่นไหมก็ตื่น
เสียมบ่ทอเสียมใบแถมกันว่า ก็แหลมสิบแหลมบ่ทอแหลมใบเขา เข้าห้องสิบห้องบ่เท่าห้องเงินมีเงินเทียม เข้าเสียงสิบเสียงบ่ทอเสียงแม่ง่วงกันว่า เข้าสร้างสิบสร้างบ่ทอสร้างแม่เอราวัณเข้าพันสิบสันพันบ่ทอพันเมื่อคืนนี้
ว่าทำไมเป็นไง
พันเมื่อคืนนี้พันว่า ดาวอยู่ฟ้าเสด็จทวนลงมาเพราะว่าโม่งใสอยู่ในเฮือน หลังนี้แล้ว
ว่าจะดีแต่ว่า
ไปกับพวกเอาได้กำมาล่วงมาสุกสอดเป็นว่า ก็เลยจับใส่ไว้ในถุงนั่นแหละอยู่ถุง
ไปเบิ่งกันนะ
มันก็เด้อแม่นมันก็เด้อ มันนี่บ่แล้วบ่มันตัวของเจ้าบ่
ว่าไอ้บอกฝันบ่คิวตัวนี่ดีเนาะ
ได้นี่
เออมันแม่นบ่ล่ะ มองกลัวได้เนาะแม่นอยู่ได้เนาะเนาะ
ว่าไงสว่าง
อันนี้มันฟ้องอยู่ได้เนาะแม่นเหรอไอ้พวก
โอ้ยฝันดีตัวนี่
ไม่
อ่าโชว์ฝันคิวทำไมยังเจ้าแม่
อันนี้อีหยังนี่
ตะคำตะคุณ
ย้อนทับอีกได้นี่เนาะ
โอ้
เป็นเรื่องดีๆนะ
เอาฝันต่อฝันต่อฝันต่อ
ดีว่ะ
กับคำกับพูดตัวเนาะอยู่เย็นเป็นสุขตัวเนาะ
ฝันต่อ
เอาอยู่เย็นเป็นสุขบัดเนาะมีมีแห้งเบิ่งก็ได้ท้องจะว่าพ่อใหญ่เอาเนี่ยบ่ได้
อ้าวตบมือเลยตบมือเลย
ตาตา
พูดคำพูดครับ
เออเอาดีมีแห้งลูกหลานบ้านนี่
คำพูดคำพูด
เออคำพูดตัว แล้วเราแทบความฝันก็ดี
นี่มันพ่อใหญ่มีพ่อใหญ่
อืมนี่แล้วว่าถูกก็เพื่อดอก
ท้อง พ่อใหญ่หมัน
เออ
มันหมด
ตุ้มผ้ามาขึ้นก็มีแล้วบ่ถูกจักเทื่อ
เท่านั้นตัว มีแต่แนว
มีหยังอีกแค่หยังอีก
มันหมันมาเนาะ
ผูกแขนอยู่บ่เมื่อเขาหาน้ำสู้กันกินตาราง
ผูกแขนก่อนบ่
เออ
ผูกแขนก่อนบ่หรือว่าจังไง
เอาบ่สิผูกแขนให้หลานก่อนเนาะ
เออเอาให้พ่อใหญ่ผูกซะก่อน
เออหมู่เฮาก็บ่ผูกหลาน
เพื่อนแน่ว่าได้ผู้สาวนี่ เพื่อนหลังใหญ่บ่มีแม่บ้านมาพัด
ฮะ
มา ทำความสะอาดบ่ได้เด้
เอาพากันลงตารางกินข้าวกินน้ำกันเลยเด้อหลานเลย ของมาไปเพิ่นกินคำพูดเอาละ
ไปผูกแขนซะก่อน
กูไอ้เด้อ
ผูกแขนเลยจังเมื่อได้
ของเงินเพิ่นนะ
มามา
ไปจมแขนให้หลานเนี่ยนะ
โจมแขนให้หลานเนี่ย
ไปหาเจ้าที่อยู่ข้างหลัง
เจบีเอาไปให้เจ้าที่
มาเยี่ยม
ถูกไหม
ที่ไหนนะ
เอาถูกแก้วถูกก็ไม่ใช่
ผู้ใด ไปวันนี้เพิ่นว่าเจ้าก็เฮ็ด
เรียนมาเอามา
มาแม่มาเดี๋ยว
อะไรใส่เทียน
โอ้ยเจบีเฮ็ดหลังยังคือ
ใส่นั่นเด้ที่เขาหน่อย
ยายเนี่ยบอก
ทิพเขาน้อย ห้อย ว่าหันคนค่ายขึ้นมาอยู่เด้
เฮ้ยมาบอก
นี่ นี่พูดอยู่ตารางนั่น
มาได้
หลานก็อยากนั่งด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็น master bedroom นะครับ ก็คือห้องของเจ๊ตุ๋ยเดี๋ยวเราไปดู master bedroom กันนิดนึงนะครับ นี่ นะโอ้ แบบว่าเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเราก็สามารถเปิดแบบเราก็สามารถเปิดหน้าต่างออกมาได้เป็นบรรยากาศแบบชายทุ่งสิไหมพี่น้องนี่เห็นบ่ปะนะอู้ แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็แบบบรรยากาศสดใสตอนเช้าชายทุ่งเห็นไหมครับ มีน้ำล้อมรอบเห็นไหมครับ อืม อืมบรรยากาศชายทุ่ง นี่นะครับ เห็นไหมครับ บรรยากาศภายในบ้านของเจ๊ตุ๋ย นี่อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนี่พี่น้อง เป็นแบบว่าเราสามารถทำเป็น open air ได้เลยห้องน้ำนะครับ เห็นไหม นี่เห็นไหม ห้องน้ำก็จะมีแบบว่าชายทุ่งเห็นไหมครับ นี่ปึ๊บอ่ะอ่างกุชชี่แล้วก็แบบว่า แล้วก็เปิดหน้าต่างแบบรับลมบรรยากาศแบบเย็นสบาย เออ เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมนี่เห็นไหมเลิศยามมื้อเช้ามาก็ตื่นขึ้นแบบบรรยากาศแบบสดใสสวยงามเห็นไหมเท่ากับมองออกไปปุ๊บก็จะเห็นแบบพุ่นนะวิวหีดีแฮงเลยพุ่นนะอุ้ยบ่ต้องจัดสวนยากเลยเห็นบ่ น่ะเห็นไหมมีวิวสวยให้ดูเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือ master bedroom นะครับของห้องเจ๊ตุ๋ย เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งห้องลูกชายเพิ่น ห้องลูกชายอยู่ห้องด้านข้าง นี่ อีกห้องหนึ่ง นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องของน้องภูเพชรเห็นไหมครับ บรรยากาศ อันนี้สามารถเทควิวด้านหลังได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ น่ะบรรยากาศด้านหลัง ปึ๊บเนี่ยบรรยากาศ ตรงนี้เราก็สามารถเดินออกมาออกมาเป็นหลังบ้านพี่น้องก็สิเป็นเป็นระเบียงเห็นไหมครับเป็นระเบียงแล้วก็เราก็สามารถแบบว่ามีที่นั่งเล่นได้ตรงนี้รับบรรยากาศยามเย็นตรงนี้เห็นไหมครับบรรยากาศยามเย็นตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีระเบียงด้านข้างตรงนี้ออกมาเห็นไหมครับ ก็สามารถมากินแบบว่าจัดปาร์ตี้เล็กๆอิหยังซี้ได้นะพี่น้องเห็นบ่ครับบรรยากาศดีแรงรอบๆนะครับเป็นทุ่งนา นะครับ เห็นบ่ครับบรรยากาศทุ่งนารอบๆเนี่ยครับ นี่คือบรรยากาศนะครับการขึ้นบ้านใหม่วันนี้เราก็เห็นพิธีการขึ้นบ้านใหม่นะครับของผู้เฒ่าโบราณเราได้พาขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นการรับฤกษ์เป็นสิริมงคลนะครับนี่ นี่มันก็สิผูกต่อข้อต่อแขนพี่น้องแล้วก็ นะครับบรรยากาศบ้านไหนสวยงามมากนะครับ นี่สวยงามหลายเห็นบ่ครับ อืมบรรยากาศตามประเพณี นะครับ บรรยากาศสวยงามยิ่งใหญ่ ดูดีนะครับ อันนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสิจบการรีวิวบ้านเจ๊ตุ๋ยไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วการขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับบรรยากาศการขึ้นบ้านใหม่และพิธีการขึ้นบ้านใหม่ก็จบลงเท่านี้นะครับนะฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับธนา ชาแนล น้องตะกี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ